เราเรียนนัดไม่ทุ่มเนาะดลกงประโมบุนไม่เรียนแล้วนี่ก็มาเจริญพุทธมนต์ดุสสวดพุทธมนต์งานอาทิตยที่บ้านเลา เราอยู่ชริโยมกําลังกันข้าวพระมาก่อนเวลาที่นัดไว้หนปปึ่งทุ่มบัดนี้ถ้าบัดหนึ่งทุ่มพระมาก่อนก็ต้องกำลังรอความพร้อมของญาติโยมก่อน <c oughs> <c oughs> cosine gli alimenti per la mamma tutto pronto ហ <laughs> <laughs> ើយក្រមក្រមក្រមមកបានអឺត្រៀមព្រមព្រមទនជុំចាំជុំដល់ខត់មកមុខនៅជុំកំពុងរង់ចាំទនជុំទនជុំ

Obrigada.

परितवान मेता समेता पतंता अभिदिता किता परितं पनंतो सके काने चरोपे किरिसे करता ते चंदने के विमाने रथे के ते पैराते चखा में तरवना देखे हाँ वसुमिके ते ภุมิจายันโตเทวาชลาทลาวิสเมยยภาคันทพนาคาติทันตาสันติเกยามุนิวาระวัจนะสาธาโวเมสุนันโตนะโมตัสสะภะคะวะโตุอาระ ท้าสาวุท an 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 <enge> ังสระังฆาตามิมังสระังฆาจามิจามังสระังฆาจามิทุติยังปิวุทังสรังาามิทุติยัปดามังสรังาามิทุติยัิสั शरणाङ्गे दद्यां विबोधान् शरनाङ्गे दद्यां विधामान् शरनाङ्गे दद्यां विधारनाङ्ग

สีโควะภะนังอิโคอะจจัสมวิจิตาบัววินโานิเตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆอุจปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกัสังโฆ ปฏิภานโนภคะวะตัวสาวกสัควญาติทางเจาตาริภูริสายคะเนหาธามริสาขุคลายสาภคะวตัวสาวกสังควอหนัยโยภาหูนัยโยตาคินายโยอันชนการณีโยโนตรงปุจาเทตาลกาาติ ุสาพะมังฆลังรางการตุสาวะเทวะตาสาภะตัานุภาเวนัสธาสุเทีพะวันตุเตียพะวะตุสาพะมังฆลังรางการตุสาวะเทวะตาสาภะตังนุภาเวนัสธาสุเทีพะวันตุเตียพะวะตุสาพะมังฆลังรางการตุสาวะเทวตาตังมา

न्यमान्य वा जयो शै वा जयो उभ ने शयपा जयो गुरे नपा जयो पा जा जा तपा जयो जयनपा जयो काम जयो विभा जयो हरबा जयो पा जयो जान जयो

อาเทียนิจาวัจสังขาราอุปาทวายธรรมิโนโอปาชิตวานิรุชันติสร้างอุปัสโมสุขุนอาเทียนิจาวัจสังขาราอุปาทวายธรรมิโนโอปาชิตวานิรุชันติเตสร้างอุปัสโมสุขุน สวดพุทธมนต์ในงานทำบุญอธิษฐานเป็นที่ส <se ้นสุดครัคขนนี้พี่น้องมาองฟังฮัฟซ์พุทธมนต์แล้วก็มาเีเดียวจับเสา์จังวิจัดเลยันเออาเะนาล่ะ่อ

កម្លាំងណាស់ครับឡាខ້ອຍអូครับថយថយស្និះរួចត្រៀមរួចទឹកជ routes នេះអឺនេះក៏អឺត្រៀមទឹកជ routes នេះក៏ប្រកបបានមួយអឺដាក់បាតនេះក៏ដារផងនេះនោះអឺណាស់ក៏ថ្វាយចង្ហាន់រួចលោករួចនេះក៏បានតបបញ្ចុះបញ្ចុះជាតិនោះនេះអឺស្អែក เนี่ยครับเดี๋ยวจะมาดับพวนาสเลยอะจิตติกจิตติกอะยะทาวาริวะหะปุระปาริปุเรนยิสักขังเอวะเมวะยโตทินังเปตานังอุปการปติอิจิตังปฏิตังตุมหังเอปะเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนยุสังกปา चन्द्रोपनरसो स भरो भो वि स तु माध्ये भवार्वान्तरायो युगो भवा अपि वा ने शनि ओधा भजायि नो सुखान् Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn ទៅយកណែចា so ំព្រឹកទៀតเนาะ7:00អឺ7:00ព្រឹកមួយម៉ោងព្រឹកអើបានเริ่มពិធីเนาะเริ่มពិធីបោះសួនហើយបោះសួនហើយហ៎បោះសួនហើយជុំเนาะឲ្យសួនឡំដៃទៅសួនឡំដៃ

ก็เปลี่ยนพธอังคร์ตาตุทาธาไ้สู่ความเสื่อมเรื่อยๆรายก็ไม่มีเสื่อมนะคะแนนก็งิดี้ๆก็ส่องไม่ก็ยุ่ยเนะตามธรรมดารอรถดวนลูกนะเสนอโน่สรับการ ทำบุญส่วนพระธมมนตรีงานทำบุญอาทิตย์พระเมรุตรีเรียกเงินอาทิตย์วนเสาร์นี้ก็ทำเพิ่มนี้ก็การสุดก็สิดสุดตร่อจบการเในคลิปวิดีโนี้ก็กดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์มาเพื่อจะได้กระ,ะดุะต่อไปก็ขอเจริญพรเพียงเท่านี้ก่อน